หลังจากเกมบิ๊กแมตช์นะครับที่อาร์เซนอลนั้นบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกรอยคีน อดีตกัปตันทีมของแมนยูออกมาสับครับบอกว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยคุณต้องเล่นฟุตบอลให้มันแบบบุกมากกว่านี้ คุณจะเล่นเกมรับอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าวันบางวันเนี่ย แมนซิตี้เองหรือว่า liverpool เองเนี่ยไม่ได้ top form ยังยิงได้ 2-3 ลูก แต่สิ่งหนึ่งมันคือเกมแรกด้วยนะครับแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าเองสั่งบล็อกเกม แล้วก็เล่นในตัวลึกมากกว่า พวกเขาได้ประตูเร็ว แล้วอย่าลืมว่าแมนยูเนี่ยเพิ่งปรับเปลี่ยนกองหน้า ซึ่งเล่นบอล2ได้ค่อนข้างดี เก็บบอลได้ดี แล้วก็ทำให้จังหวะในการเล่นอยู่ในฟากฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ย มากขึ้นเพราะแมนยูเองเล่นบอล direct ข้ามมาเลย เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเองก็ต้องลงไปบล็อกต่ำผมเนี่ยแอบนึกถึงวันที่พวกเขาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซีซั่นที่แล้ว ตอนที่เหลือ 10 คน แต่พอมันเหลือ 11 เกมมันก็เลยคลึงๆนะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลเองอาร์เตต้าเองต้องการคะแนนก่อน แล้วต้องการชัยชนะออกมาเลยเพื่อความมั่นใจ อาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่า อาร์เตต้าเล่นเกมรับจนแอบนึกไปถึงยุคยอร์ชเกแฮมทั้งที่ตัวผู้เล่นชุดนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยมันเหมือนยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะที่เป็นตัวรุกเต็มไปหมดอย่างยุคปีแรสยุงเบิร์กผมมองว่าเป็นแท็กติกและเป็นแท็กติกที่ถูกต้องด้วยที่อาร์เซนอลเล่นในเกมแรก แต่ถ้ากลับไปเล่นในบ้านแล้วเล่นอย่างนี้อีก ไม่โอเคครับ